เจริญพร เคยมีความรู้สึกเหนื่อยใจบ้างไหมโยม เวลาเหนื่อยใจทำยังไงดี ไอ้ที่เราเหนื่อยใจเพราะอะไรฮะ เพราะรู้สึกว่าไอ้ที่ทำมามันเยอะแล้วใช่ไหม หรือที่กำลังจะทำต่อไปเนี่ยมันก็เยอะ หรือบางทีเราทำเรื่องซ้ำๆ และขณะที่กำลังทำอยู่นั้นเนี่ย คือทำอะไรบางอย่าง นะตอนนั้นเนี่ย ใจมันกังวลถึงสิ่งที่ กำลังจะต้องทำ หรือมัวนึกถึงสิ่งที่ทำมาแล้ว หรือบางทีทำแล้วมันยังไม่เห็นผลลัพธ์ เราก็ท้อ ก็เหนื่อย ก็เบื่อ ไม่อยากทำต่อ ทางออกเรื่องนี้ทำไงดี ถ้าหากว่าเราพยายามที่จะ แก้ไขความเบื่อ พยายามที่ละความเบื่อ ก็อาจจะไปผิดทางนะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะการพยายามแก้ความเบื่อ มัน ทำให้ ความรู้สึกเบื่อนั้นโดดเด่นและสำคัญ ยิ่งแก้ ก็ยิ่งวุ่น <laughs> เหมือนแก้แห ถ้าใครเคย ใช้แห จับปลาใช่ไหม หรือจับนกก็แล้วแต่ ยิ่งถ้าเป็นจับปลาแล้วไม่ใช่ปลามาติดอย่างเดียวนะ ปูมาติดด้วยอย่างเงี้ย กุ้งมาติดด้วย โอ้โห แล้วแก้ลำบากมาก มันพัน ปลาบางชนิดที่มี เงี้ยง มีอะไร เขาเรียกเงี้ยงใช่ไหม ครีบ อ่า ที่แบบ ไปเกี่ยวกับ เส้นแหหรือเส้นตะข่ายเนี่ย มันยากมากในการแก้ นกที่แบบพยายามดิ้นเหลือเกินเนี่ย กว่าจะแกะมาได้ ก็ลำบาก หรือมีสำนวนที่บอกว่าลิงติดแหใช่ไหม ลิงไม่สงบมันไม่นิ่งอ่ะ ยิ่งแก้ก็ยิ่งวุ่นใช่ไหม พยายามไปแก้แห แก้ไม่ได้ เพราะทางออกของเรื่องนี้ก็คือ การที่เราระลึกรู้และยอมรับว่าเรากำลังเหนื่อยใจ กำลังเบื่อหน่ายอยู่ และมันเกิดจากการที่เรา ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ต้องทำเฉพาะหน้า การที่เราสนใจกับเรื่องในอดีตใช่ไหม กังวลถึงเรื่องในอนาคต ไม่อยู่เฉพาะข้างหน้า มันเลยไม่มีอิสระ ไม่มีความสุข ไม่มีความสงบ ในใจ แทนที่จะรับผิดชอบเฉพาะเรื่องเฉพาะหน้าซึ่งแบบไม่มากนักเนี่ย กลับกลายเป็นเอาใจไปแบกเรื่องที่ต้องทำในอนาคต หรือเรื่องที่เคยทำมาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเรื่องหนัก เรื่องเหนื่อยไป ต่อเมื่อเราต่อเมื่อไหร่เราจดจ่อกับสิ่งที่อยู่เฉพาะหน้าจริงๆเราจะมีความสุขกับมัน มีความแช่มชื่นกับมันและถ้าเราใช้สติปัญญาไตร่ตรองเราก็จะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เราต้องทำว่าสิ่งนี้จะมอบคุณค่าอะไรกับเราหรือให้กับโลกใบนี้ให้กับผู้คน เช่นบางคนจะต้องอ่านหนังสือเพื่อสอบใช่ไหม แทนที่จะคิดว่าเอ๊ะ ฉัน จะต้องจดจ่อกับการอ่านหนังสือแต่ละหน้านะกลับกลายเป็นจดจ่อกับอะไรนะหนังสือโอ้โหตั้งแบบหลายเล่มเลยอะ เป็นทุกข์ใจ ไม่สบายใจ กังวลใจ นั่นเพราะอะไรเพราะไม่อยู่กับสิ่งที่ทำณตอนนั้น ซึ่งมันคือแต่ละบรรทัด แต่ละหน้า จริงๆแต่ละประโยคด้วยซ้ำไปแต่ละขณะที่เราต้องทำใช่ไหม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเราก็ค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วก็วางแผนว่าจะอ่านเรื่องนั้นเรื่องนี้เวลาไหน งานที่เราทำในชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราดูแต่เวลาเอ๊ะเมื่อไหร่จะห้าโมงเย็นนะเมื่อไหร่จะเลิกงานนะอย่างเงี้ยเมื่อไหร่จะแบบถึงเวลาทานข้าวเที่ยงนะใจก็เป็นทุกข์ ใจก็เหนื่อย จ้องมองแต่ว่าเมื่อไหร่จะหมดเวลา แต่ถ้าเราจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำจริงมันก็มีความสุขอยู่กับตรงนั้น ไม่เหนื่อยใจ แต่เหนื่อยกายอาจจะต้องเหนื่อยแน่ๆนะถ้าเราทำงานหนักทำงานต่อเนื่องก็เหนื่อยกายซึ่งมันพักแป๊บเดียวก็หายใช่ไหม แต่เหนื่อยใจเนี่ยมันหายากเพราะอะไรเพราะวางไม่เป็น จัดการไม่เป็น หรือตั้งสติไม่ได้ คือเข้าใจว่ามันคืออารมณ์รู้สึกของฉันนะ และพยายามจะไปแก้ไขความเหนื่อยใจความเบื่อตรงนั้นซึ่งมัน หลายต่อหลายครั้งคือไปผิดทาง เฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อไปทำอย่างอื่นซะก็ได้นะไม่ได้ผิดอะไร แต่สุดท้ายเราก็เสียเวลาในการทำงานใช่ไหม การที่เราไปทำอย่างอื่นซะเนี่ย งานมันยังไม่เสร็จ อาจจะแก้ได้ชั่วคราว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องจดจ่อกับสิ่งที่ต้องทำ มันจะไม่เหนื่อยใจ พอไม่ไม่เหนื่อยใจงานก็เสร็จได้เร็วขณะที่ทำก็มีความสุข แต่ถ้ามันเหนื่อยล้าทางกายแล้วก็พักได้ก็หยุดได้ เดี๋ยวพักผ่อนสักครู่หนึ่งนั่ง ดื่มน้ำสักหน่อยหนึ่ง หรือนอนสักงีบหนึ่งแล้วทำต่ออะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นการพักผ่อน เป็นสิ่งที่จำเป็น นะเพราะฉะนั้นการที่เรา ได้รู้ว่า เหนื่อยใจคืออะไร มันเกิดจากอะไร มันแก้ไขยังไงก็ทำให้เราได้คลี่คลายได้บางคนเนี่ยวางใจไม่เป็นนะถึงขั้นบอกโอ้ยมันสะสมอะเหนื่อยใจสะสมมันล้าทั้งกายล้าทั้งใจ ไม่กไม่มีกระจิตใจทำอะไรแล้วเนี่ย <laughs> พอทำอะไรบางอย่างทุ่มเทแล้วมันล้มเหลวใช่ไหมทำไม่สำเร็จอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ทำต่อ ไม่อยากทำนะ เราน่าจะไม่เหมาะกับงานนี้มันไม่ใช่แนวอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งการคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้อง แทนที่จะมองเรื่องผลลัพธ์ มันไม่เกิดใช่ไหมผลลัพธ์ไม่เกิดใช่ไหมก็ลองไปมองดูที่ วิธีการ ว่าอะไรที่ทำไปแล้วมันไม่ work มันไม่เข้าท่าบ้างก็แก้ไขปรับปรุงมันอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำเพิ่มเติมเข้ามา บางอย่างที่ทำไม่เข้าท่าก็ละละเลิกไปใช่ไหมที่มันไม่ work ที่มันไม่เข้าท่าที่มันไม่ไม่ให้ผลลัพธ์อ่ะ ก็กลับไปดูที่ สิ่งที่ทำมากกว่ามานั่งท้อนั่งโทษคนนั้นโทษคนนี้หรือโทษตัวเอง มันไม่เกิดประโยชน์ วันนี้ก็ฝากเป็นนี้ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร